ตอนสรุปจะกลับกี่โมงแบบแก้ไข ฮัลโหลลูกพ่อกลับมาแล้ว ว้าวพ่อ เออลูกแต่วันนี้พ่อต้องรีบนอนนะ ทำไมอ่ะ เอาพรุ่งนี้มีสงครามอุลตร้าแมน สงครามอุลตร้าแมน ใช่สงครามอุลตร้าแมน เขาให้ค่าจ้างมาเท่าไหร่อ่ะ ค่าอุลตร้าแมนเหยียบบ้านพัง4 ล้านบาท รวมค่าซ่อม3 ล้านบาท นี่แหละ จะได้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยว มันแปลกกว่าพ่อไม่แปลกหรอก โอ้โห ค่าซ่อมถูกกว่าค่าบ้านอีก แล้วจะกลับกี่โมงกับพ่อ โอ้ยก็11 โมง โอเคพ่อก็รีบนอนเถอะพรุ่งนี้บีไปปราบอุลตร้าแมนดิ เดี๋ยวพ่อว่าแต่เป็นอุลตร้าแมนอะไรอะล่าสุดไปสังหารชินอุลตร้าแมน รอบนี้อุลตร้าแมนไรซิ่งอุลตร้าแมนไรซิ่ง ถูกอุลตร้าแมนไรซิ่ง เออพ่อไปนอนเถอะเดี๋ยวไปทำงานสายโอเค เช้าวันต่อมาอ้าวไม่เห็นพ่อเลยพ่อไปทำงานแล้วเหรอมั้ง ไปซื้อของดิไปซื้อของไปทำอาหารรอพ่อดีกว่า รับอะไรครับเผือกอ้าวคุณด่าผมเหรอไม่ใช่เผือกอ้าวคุณด่าผมอีกแล้วไม่ใช่ผมจะซื้อเผือกอ้าวเหรอครับขอโทษที นี่คนสมัยนี้ กริงกริง ฮัลโหล ฮัลโหลแคนดี้ว่างไหมอะ ไม่ว่างอะ ทำไมอะ นั่งรอพ่ออยู่ โอ้ยนั่นแหละเรียกว่าว่าง อ้าวเหรอ เออ เดี๋ยวฉันไปหาที่บ้านนะโอเค ติ๊งนอง มาเร็วจังวะ สรุปคือไม่ว่างเพราะนั่งรอพ่ออยู่ ใช่ แบบนี้เขาเรียกว่าว่างเว้ยเอ้าจะถามซ้ำทำไมเนี่ยเออว่ะ กริง กริง ฮัลโหลพ่อ ฮัลโหลลูก พอดีว่าพ่อคงไม่ได้กลับ11 โมงแล้วล่ะ ทำไมอ่ะ มีไปปรับไคจู ฮะไคจูเขาจ้างมาเท่าไหร่อ่ะโทรถามนายจ้างก่อนกริงกริง ฮัลโหลนายจ้าง ฮัลโหลอะไร ค่าปรับไคจูราคานี่ให้มากี่บาทเนี่ย89ฮะ89น้อยไปหรือเปล่า เออเงิน98ก็เท่านั้นแหละ เออแค่นี้นะเฮ้ย แค่นี้ลูกเขาบอกว่า98 98เขาก็จ้างถูกเกิน แล้วกลับกี่โมงอะ4 โมง4 โมงเหรอพ่อ แจ็ค4 โมง โอเคพ่อจะได้อุ่นอาหารด้วยเหรอ เผือกที่ต้มมาไว้นี่โอ้โห เย็นหมดแล้วมั้งโอเคเดี๋ยวพ่อมาค่อยอุ่นก็ได้ โอเคนี่ดาต้องนั่งรอพ่อดาเลยนะ ก็ใช่นะสิ น่าสงสารนะ อะไรพ่อ พ่อคงไม่ได้กลับ4 โมงเลยพ่อได้กลับ1 ทุ่ม เพราะอะไรอะพ่อ ต้องไปหยุดพิภพคำรามฮะพิภพคำรามสงครามไททัน ใช่สงครามไททัน เฮ้ยเขาจ้างเท่าไหร่ โทรถามนายจ้างแป๊บ1 ล้านเอ้ายังไม่ทันถามเลยรู้ได้ไงอะ โทรไปแค่นี้ก็รู้แล้ว แค่นี้ ตูดตูดตูด ฉันไม่ใช่ตุ๊ด โอเค อะไรอีกพ่อ มีสงครามที่รัสเซียไนจีเรียเมียนมามาลายูโปรตุเกสไทยแลนด์ สงครามเยอะจังพ่อ เขานั่นแหละ ไม่ได้กลับ1 ทุ่มแล้วได้กลับเที่ยงคืนเที่ยงคืนจะเที่ยงคืน เที่ยงคืน โอ้มีสายเข้ามาไหมลูกฮะอะไรนะ มีสงครามที่อเมริกาแคนาดาอังกฤษมันดิฟฟิลิปปินส์สุรินทร์ศรีสมาน ศรีสะเกษหรือเปล่าฮะศรีสมาน เออศรีสมานก็ศรีสมาน แค่นี้นะ โอ้ยอะไรอีกวะ คืออะไร คืออะไร คือวางสาย จบนะ แบบนี้มันจะ ตอนนี้จะเป็นการแก้ไขจากตอนสรุปจะกลับกี่โมงนะทุกคน เข้าใจกันหน่อยที่เนื้อเรื่องมันคล้ายๆเดิมอะ จบนะ โปรดติดตามตอนต่อไป